ใหม่จะบินเกาหลีไหมคะ plan เห็นปีที่แล้วบอกว่าจะเริ่มเอ่อทำตัวบ้างแล้วหลังจากทำหน้าสวยเชง
ทำตัว
จริง ๆ แล้ว plan น่ะมีตลอดทั้งปีค่ะ <laughs> แต่ว่าปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเริ่มต้นปีเนี่ย งานก็อะไรใหม่ ๆ ก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเลย ก่อนที่จะบินไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเมื่อธันวาที่ผ่านมาเนาะก็ก็รู้กันไปแล้วว่าแบบได้ไปแบบเอ่อย้ายเซลล์ผมมาปลูกผมข้างหน้าแต่คนถามว่าหัวล้านเหรอเปล่า อยากมีเอ่อไรผมแบบสาวเกาหลีเออ ก็พอก็เลยเอ่อเลือกที่จะทำปลูกผมก่อน แล้วคราวนี้จริง ๆ แล้วตัวนี้อยากทำมาก เพราะตอนปีใหม่ก็บินไปถามคุณหมอด้วย แล้วก็ไปคุยด้วยค่ะ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้หมอสั่งให้ลดน้ำหนักก่อน
คือให้ลดเองที่ไทย
คือคือถ้าเกิด ครั้งที่เอาตรงๆนะทำเวเซอร์ไทยอะดูดไขมันมาแล้วสองรอบ แล้วมันก็แบบมันก็ดูผอมสวยอยู่ช่วงหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไม่หยุดปากไง พอไม่หยุดปากเนี่ยมันก็กลับมาแต่ว่าก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมอก็เลยบอกว่าต่อไปเนี่ยมันจะคือการผ่าตัดใหญ่แล้วนะ มันคือตัดเนื้อส่วนที่เกินออกมาเนี่ยทิ้งไป ถ้าคุณแบบลดน้ำหนักได้พอสมควรแล้วอะค่ะ บุ๊คโกะก็เลยมองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าครั้งนี้ไปทำอีก โดยที่น้ำหนักยังไม่ลดลง โดยที่คุณหมอเนี่ยให้ออกออกกำลังกาย คือจริงๆแล้วเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยออกกำลังกายนะแล้วลดก็ได้ประมาณสิบกว่าโลแล้ว
ก็ลงเยอะนะ
ใช่ลงแล้วเยอะแต่ว่าบางจุดน่ะ มันก็ยังไม่ลดอีก และคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคราวนี้ไปไปไปผ่าตัดอีกเนี่ยนะ มันจะกลับมาแล้วบุ๊คโกะก็เลยมองว่า ถ้าเกิดเอาลงอีกสักนิดนึง จริงๆ อยากจะน้ำหนักลงประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบกิโล
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ซึ่งตอนนี้เอาตรงๆเลยนะแบบไม่อายปากเลยนะร้อยสิบห้า หมอจริงๆ อยากจะให้เหลือน้ำหนักเจ็ดสิบห้าด้วยซ้ำซึ่งมันสี่สิบกิโลกับห้าสิบโลนะคือน่าจะตายก่อน ก็เลยบอกหมอต่อเป็นประมาณสักเออเหลือเก้าสิบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหมอก็บอกว่าได้แต่ทำให้ได้นะ จริงๆ plan เนี่ยจะทำกลางปีอย่างที่เคยบอกกัน แต่ว่า เอาตรงๆก็ น้ำหนักอ่ะมันลงยากเพราะว่าทุกวันเนี้ยก็ทำงานทุกวันเวลาออกกำลังกายก็เวลาออกกำลังกายก็น้อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเออ ไม่รู้แหละยังไงก็จะทำ
แล้วถ้าทำไอ้ตรงไหนที่เราจะเอาลงที่ว่าเรา
ตรงหน้าท้องค่ะ จริง ๆ แล้วหมอนะทำเวเซอร์ไทยต้นขาในขานอก หน้าท้องต้นแขนต้นขา มันก็ค่อนข้างเยอะ เพราะครั้งที่แล้วทำปุ๊บอะก็พักพักพัก
อันนี้ที่ไทยหรือเกาหลีที่เราดูดไขมันเนี่ย
พักเยอะ ไขมันเหรอคะสองครั้งเนี่ยทำที่เมืองไทยแล้วครั้งอีกครั้งหนึ่งจะไปทำที่เกาหลี
แพลนจะไปทำเกาหลี
ใช่เพราะว่าหมอเกาหลีเนี่ยเป็นคนทำหน้าให้บุ๊คโกะ
ก็จะเอาหมอเดียวกัน
ใช่ก็จะเอาหมอเดียวกันเพราะเราได้คุยกันตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าว่าจะเป็นหมอที่เกาหลีไปทำใช่ค่ะ ก็เลยเลือกเอาไว้ที่เกาหลี
ปรึกษาแล้วเราต้องเตรียมยังไงบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะ สุขภาพต้องแข็งแรงเพราะคราวนี้จะสลบไม่ใช่แค่แปดชั่วโมงแล้วอะ เพราะตอนที่ทำหน้าทางหน้ากลับมาครั้งที่แล้วอะ หมอบอกประมาณสี่แต่งานคงยากมากจริงๆหมอก็เลยเป็นแปด เจ็ดถึงแปดชั่วโมงคราวนี้ก็เลยต้องเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าบุ๊คโกะเนี่ยรับข่าวสารพวกวางยานอนหลับหรือว่าอะไรต่างๆนานาแล้วหลับไปเลยแต่การทำศัลยกรรมอย่างที่บอกว่าไม่ได้ว่าใครทำที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นบุ๊คโกะค่อนข้างศึกษาที่บอกว่าการวางยาสลบเนี่ยแพทย์จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไม่ใช่ว่าแพทย์ศัลยกรรมมาทำวางยาได้ก็ต้องเป็นวิสัญญีแพทย์อย่างเงี้ยค่ะใช่
กลัวไหมคะตรงที่เราหน้าท้องเราเราเราศึกษาแล้วใช่ไหมว่ามันโอเค
สงสารแฟนจังฟังไม่รู้เรื่อง
จริงๆถามว่ากลัวไหมบุ๊คโกะเกินจุดคำว่ากลัวมาเยอะแล้วค่ะแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นการทำการบ้านมากขึ้นมากกว่าเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยตื่นเต้นทุกครั้งที่จะทำเพราะกลัวว่าหลับไปแล้วไม่ตื่นมาแต่ก็โชคดีทุกครั้งที่ตื่นมาจนได้
พี่กดตั้งเป้าไว้กี่เดือนคะที่เราจะลดน้ำหนักเพื่อที่เราจะแบบมีแผนไปกลับไปทำได้
จริงๆมองไว้หกเดือนค่ะจะทำให้ได้ประมาณยี่สิบโลก่อนถ้าทำได้ก็ไปทำแน่นอนจริงๆอยากไปทำตั้งแต่แรกแล้วด้วยอยากจะให้มันหายทุกอย่างพร้อมๆกันแต่ว่าประเด็นคือถ้าเกิดทำอีกแล้วน้ำหนักก็ยังเท่าเดิมอีกเราก็ต้องมาใช้ชีวิตแบบอ้วนมั่งผอมมั่งกลัวคนจะตกใจแล้วมันก็คงไม่ดีต่อสุขภาพเรื่องแผลก็สำคัญนะคะเพราะว่าที่หน้าบุ๊คโกะสังเกตว่าแผลจะไม่ค่อยเห็นเลยมันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยถึงแม้ว่าตอนแรกที่พี่มาน่าจะบวมมากเหมือนนาเนียก็แล้วแต่แต่ก็พอให้เวลาบุ๊คโกะบุ๊คโกะก็เริ่มเข้าที่ถ้าเกิดใครเห็นนะคะใช่
แสดงว่ากลางปีอาจจะได้เห็นพี่บุ๊คโกะในรูปโฉมใหม่ใช่ไหมครับถ้าน้ำหนักลง
ถ้าน้ำหนักลงก็จะได้เห็นในรูปร่างที่ดูกระชับมากขึ้นใช่เพราะตอนนี้ต้องพักหน้าแล้วล่ะเพราะว่าก็แน่นอยู่นะเออก็ก็ก็ต้องต้องดูไปที่ตัวค่ะต้องดูไปที่ตัวอีกทีนึง
ก็คือหน้าไม่ได้มีต่อเติมอะไรแล้วเราพอใจในตอน
ไม่อยากจะรับปากว่าหน้าไม่ต่อเติมไปแล้วเดี๋ยวเพื่อวันหนึ่งเอออยากจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ก็ก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งที่ทำก็จะบอกว่าเราลบจุดบกพร่องบนใบหน้าเราแก้ไขส่วนที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราไม่ถูกใจตรงนี้แล้วมันก็ตอบโจทย์กับการทำงานของเราด้วยมันก็เหมือนการเสริมสร้างบุคลิกภาพของเราให้ดีขึ้นเนาะพอเราทำอะไรปุ๊บเนี่ยพอมันหายมาลงตัวเราก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นงานเนี่ยที่เราทำแต่ละงานเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เราแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับเราค่ะ
เห็นว่าแบบว่าได้โดนท้าบทามเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยของที่นั่นจริงไหมครับ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่แรกแล้วค่ะที่จะได้ได้เป็นนะคะแต่มันอยู่ที่เรื่องของเอ่อผู้ใหญ่คุยกันค่ะบุ๊คโกะเนี่ยไปในฐานะคนไทยแต่ว่าจะมีเอเจนซี่ดูแลตั้งแต่แรกที่ที่เคยบอกแต่ทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจนบุ๊คโกะถึงบอกว่าอะไรที่ยังไม่ชัดเจนบุ๊คโกะจะยังไม่พูดค่ะเพราะว่าถ้าเราพูดแล้วมันไม่ชัดเจนเราเองก็เสียใจด้วยแล้วบางทีมันออกไปแล้วเนี่ยเราก็มันเป็นคำพูดของเราบุ๊คโกะก็เลยอย่างที่บอกว่าถ้าอะไรมันชัดเจนมากขึ้นนะคะมันก็ต้องอยู่การที่การคุยของผู้ใหญ่เองตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกว่าก็แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าว่าว่าเท่าไหร่ใช่ถูกต้อง
ให้พี่กครับอีกเรื่องนึงเห็นว่าตอนนี้พวกทางดีเจกำลังจะชิ่งหนีทางค่ายตัวเองเพื่อไปเป็นอิสระอันนี้จริงไหมครับ
อะไรนะคะ
ดีเจจะชิ่งไปเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนีตามพี่เอกกี้
อ๋อ สำหรับเรื่องนี้นะคะเอ่อบุ๊คโกะไม่ได้ทราบว่าแต่ละคนเนี่ย เซ็นสัญญาหรือว่าตกลงกันยังไงแต่สำหรับบุ๊คโกะบุ๊คโกะรู้ว่าณตอนนี้ยังทำงานอยู่เพราะผู้ใหญ่เนี่ยก็มอบหมายรายการต่างๆให้ทำอีกหลากหลายรายการ เรื่องสัญญาเองเนี่ยบุ๊คโกะมองว่าดีเจแต่ละคนน่าจะเป็นสัญญาที่เป็นสัญญาใจกันมากกว่าเรื่องการฉีกสัญญาหรือเรื่องการรับปะอะไรยังไงเนี่ยในส่วนบุคคลคนอื่นบุ๊คโกะไม่ทราบแต่ว่า ในสิ่งที่บอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าดีเจจะชิ่งเนี่ยแต่สำหรับบุ๊คโกะบุ๊คโกะว่าไม่ชิ่งนะคะณตอนนี้แต่คนก็มีหน้าที่การงานทำกันแต่ละคนที่แตกต่างกันอย่างพี่เอกกี้ไปก็ยังมีรายการอยู่ที่ยังเอไทม์อยู่ในช่องอยู่เพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนบทบาทจากดีเจเนาะไปเป็นเอ่อเป็นเป็นผู้จัดไปเป็นพิธีกรใช่ค่ะ
ตัวเรามีคิดไหมครับที่อยากจะแบบเป็นอิสระอยู่หรือว่ายังรักที่ค่ายเดิมของเราอยู่
ณตอนนี้เอ่อที่ เอ ไทม์ ก็ให้ความเป็นอิสระบุ๊คโกะมากจริงๆนะคะให้โอกาสรับงานนอกแล้วก็มีการให้การปรึกษาหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เองเราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้น ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะรู้สึกว่าเออรู้สึกแบบ active แล้วก็รู้สึกว่า ปีนี้ผู้ใหญ่จะให้ทำอะไรเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยบุ๊คโกะก็จะได้รับอะไรใหม่ๆมาทำมากขึ้นแล้วก็จะได้รับมอบหมายนะตอนนี้เองตัวบุ๊คโกะเองเนี่ยก็ก็มีความสุขที่อยู่ที่นี่ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมองที่อื่นใช่ค่ะ
แล้วคนอื่นๆเพื่อนสนิทเราอย่างพี่นงพี่นุ้ยอะไรมีความคิดอย่างนั้นไหมหรือว่าไม่
พี่นุ้ยเหรอคะ เออเดี๋ยวเขาจะมามางานนี้เหมือนกันค่ะลองลองถามเขาดูนะคะแต่บุ๊คโกะมองว่า คงไม่หรอกมั้งคะก็อยู่ที่นี่แหละค่ะเพราะว่าพี่นุ้ยน่าจะประมาณถ้ารวมแล้วนะเป็นเป็นนักข่าวด้วยเป็นดีเจด้วยน่าจะมาสิบปีบุ๊คโกะ ดูเด็กๆไปเลยเพราะว่าปีนี้ขึ้นปีที่หกค่ะ ก็แต่ละคนบุ๊คโกะว่าถ้าอยู่แล้วมีความสุขเราเราอยู่ต่ออยู่แล้วอะบุ๊คโกะเชื่ออย่างนั้นนะสำหรับตัวบุ๊คโกะเองบุ๊คโกะมีความสุขก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ขวนขวายจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเพราะก็ได้รับโอกาสตลอดต่อเนื่องเนาะใช่ค่ะ